มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวเวียดนามทำความสะอาดบ้านแม่ เจอแหวนทอง 20 วงในถังขยะ นึกว่าทิ้ง แต่แม่เฉลยเหตุผล มีเรื่องราวของหญิงสาวรายหนึ่งในเวียดนามนะคะ ได้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงบนโลกออนไลน์ค่ะ ภายหลังที่เธอออกมาเล่าประสบการณ์ที่น่าตกตะลึงนะคะ เมื่อเธอไปทำความสะอาดบ้านแม่ก่อนจะพบแหวนทองคำจำนวน 20 วง อยู่ในถังขยะทำให้เธอตกใจมาก ยิ่งเมื่อรู้ว่าเป็นทองคำแท้ทำให้เธอยิ่งแปลกประหลาดใจถึงกับบอกว่ารู้สึกขยันอยากไปช่วยแม่ทำงานบ้านอีก หญิงสาวรายนี้ชื่อว่า หงตู อาศัยในจังหวัดเกียนซางของเวียดนาม เธอได้โพสต์ภาพ พร้อมทั้งเล่าเรื่องราวผ่านทางโซเชียลมีเดียว่า แม่ของเธอกลับไปที่บ้านเกิดที่ชนบทหลายวัน เมื่อวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมา เธอจึงช่วยเข้าไปทำความสะอาดเก็บกวาดบ้านของแม่ให้ ขณะที่เธอกวาดบริเวณใต้เตียงในห้องนอน เธอเห็นถังขยะใบหนึ่ง ก็คิดว่าจะเอาถุงด้านในขยะออกไปทิ้ง แต่เมื่อหยิบออกมากลับได้ยินเสียงดังแปลกๆ ด้วยความสงสัยจึงเปิดออกดู สิ่งที่เธอเห็นก็คือแหวนทองคำจำนวนมาก ในขนาดที่แตกต่างกันตั้งแต่ขนาด 1-2 และ 5 ชิ ชิคือน้ำหนักของทองคำของเวียดนาม 1 ชิเท่ากับ 3.75 กรัม เมื่อนับรวมทั้งหมดแล้วมีมากกว่า 20 วง แต่ละวงยังมีป้ายแท็กแล้วก็มีหมายเลขและก็บาร์โค้ดติดอยู่ด้วย เธอเองตกใจมากจึงรีบโทรศัพท์ไปถามแม่ทันทีว่าเอาทองมาทิ้งขยะทำไม หรือว่ามันเป็นทองปลอม ก่อนที่แม่จะบอกว่าแหวนทองในถุงนั้นเป็นของแท้ทั้งหมด พร้อมกับกล่าวว่าถ้าคุณฉลาดปล่อยมันไว้ตรงที่มันอยู่ ความจริงแล้วแม่ของเธอในวัย 74 ปี ชอบซื้อทองมาเก็บไว้และบางโอกาส เธอเองก็จะซื้อให้เธอเองบ้าง พอรู้ว่าแม่ของเธอชอบเก็บทองไว้ตามที่ต่างๆในบ้าน และเธอก็ไม่เคยถามไม่คิดว่าหนึ่งในขุมทรัพย์ที่เก็บทองของแม่คือถังขยะ โดยแม่อาจจะเชื่อว่าที่ที่อันตรายที่สุดจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้เป็นลูกสาวพยายามบอกให้แม่ของเธอระมัดระวัง ในการเก็บทรัพย์สินที่มีมูลค่า หากเผลอแล้วก็พลาดไป อาจจะกลายเป็นสูญหายโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ ก็ขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ